ตามที่นายอนุทิน ชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มอบนโยบายให้ทุกภาคส่วนราชการร่วมกันแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้น เวลา 10:30 น.ณ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีพิเชษฐ จีระนันตสินและพลตำรวจตรีธวัชชัย พงษ์วิวัฒน์ชัย ร่วมมอบเตียงกระดาษจำนวน 120 ชุดโดยมีนางประจน ปัจจกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์สาธารณสุขเชียงใหม่พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้รับมอบเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 และสนับสนุนอุปกรณ์ดังกล่าวให้แก่โรงพยาบาลสนามต่างๆสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดและขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนทุกคนในการต่อสู้กับปัญหาโควิด -19 ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยกล่าวว่าจะได้ร่วมรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนทุกคนในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงในส่วนของตำรวจภูธรภาค 5 ก็จะบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เป็นไปตามประกาศและประกาศจังหวัดจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วร่วมกันระหว่างตำรวจฝ่ายปกครองและสาธารณสุขออกตรวจพื้นที่แหล่งมั่วสุมหรือแหล่งรวมตัวที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค เพื่อระงับยับยั้งไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่และจะให้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานตำรวจภูธรภาค 5 จะเสริมสร้างปฏิบัติการต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในทุกพื้นที่และทุกมิติ ขอขอบคุณภาพข่าวคุณสามารถพวงคำโจคาซอยบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์นิติรัฐ